เอาโดนเหมือนกันค้รับโอ้โหโดนเหมือนกันครับโดนคู่น้าชาวโยนไปเลยครับ
โดนอีกแล ว
โดนคู่ครับอุ้ยมันกอดนะครับระวังหลุดนะก้าวระวังหลุดตรงมีสวิงไหม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับก็เช้านี้ผมมีโอกาสได้พาโปรมือหนึ่งระดับต้นๆของประเทศเลยครับมาเที่ยวทะเลชุมพรอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาน้าก้าวไปเที่ยวเกาะไข่กันนะครับแล้วก็นี่อาชาวนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ 99ครับเป็น18
<laughs> ครับ9 2 18เลยนะครับ <laughs> วันนี้เรามากัน4คนนะโอเควันนี้เดี๋ยวผมขอเป็นไกด์นะครับพาอาสานำพา
ทีมงาน
ทีมงานน้าก้าวนะครับเที่ยวทะเลชุมพรใกล้ๆนะครับชายฝั่งเราก็จะไม่ออกไปไกลมากเพราะเรือเราก็เล็กนะครับ
เล็ก12ฟุตครับวันนี้พามาไต่เก้าจะพามาตกหมึกหอมใช่ไหมครับวันนี้
ครับ
ตกหมึกหอมแล้วก็เป็นซาบิกิปลานะเป็นผมเพิ่งเคยลงเรือครั้งแรกครับลงเรือหมายถึงว่าลงเรือ12ฟุตเอาเรือตัวเองมาลงตกปลาทะเลเพราะปกติลงแต่น้ำจืดนะทริปนี้น่าจะมันครับแต่เก้าแกเป็นอาสาเป็นคนพาเราลุยกันวันนี้
ครับ โอเคนะครับเรือ12ฟุตกับงานทะเลนะครับ โอเคถ้าไงไม่รอช้าเดี๋ยวเราขอเซตอุปกรณ์กันแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันครับเช้าเช้าเดี๋ยวเราจะไล่เป็นเกมหมึกหอมก่อนครับไป ไหมครับ
จับไม่โดนเหรอ
แนวเนี้ยมีตัวใหญ่แน่นอน ขยี้ขยี้
แต่อยู่ลึกมากเลย
ครับ เรียบร้อยครับอุ้ยหลุด
โอ้
หมึกจับระแวงนะแบบเนี้ย
นะครับ
ครับ แบบถ้ามันกินไม่เต็มบางทีมันกินหนวดเดียว
มาแล้ว
เช็คอินให้สำเร็จนะน้าก้าวโดนแล้วนะครับ
หมึกมาเลยครับนนพ่นมาเป็นทางเลย
ใช่ดำมาเลยครับน้าก้าวมาถึงเกาะไข่แล้วนะครับ
<laughs>
ต้องมีอะไรใส่ไปนะพี่
จริงๆต้องใส่ถุงหรือไม่ก็ใส่กระป๋องครับ เอาโดนเหมือนกันค้รับโอ้โหโดนเหมือนกันครับโดนคู่น้าเชาโยนไปเลยครับ
โดนอีกแล ว
โดนคู่ครับอุ้ยมันกอดนะครับระวังหลุดนะก้าวระวังหลุดตรงมีสวิงไหมเห็นไหม
ไม่มี
เดี๋ยวมันไม่โดนชบาโดนไหม
เฮ้ยโดนแล้ว
โดนโอเคโดน
มาแล้ว
ถ้าโดนแล้วยกเลยครับ
มาแล้วครับ ใคร
โอเค
จะอาสาหน้าดำเนี่ย <laughs> ใครจะอาสาหน้าดำครับ
โอเคครับ โดนทั้งคู่นะครับ
คู่ครับ
โอเคใส่ถุง
มาใครจะหน้าดำ
ครับหาถุง ของผมหนวดเดียวด้วย โอเค มาถึงเกาะไข่แล้วนะครับนี่ครับ
นี่ครับว้ายหลุด
โอเคอุ้ย ของนักก้าวหลุด ของผม
นิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับ
มาถึงแล้วเช้า
ใช่ ตีไปเหลี่ยมเดิมเลยครับมันจะอยู่เป็นฝูงครับ นะครับมาแล้วแต่น่าจะตัวเล็กครับ
เห็นปะเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่ไอ
อะไรเนี่ย
หมึกครับหมึก
หมึกก็
มา โอเคกระดองน้าก้าวหมึกกระดองเดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งหน่อยครับน้าก้าว โอเค
เนี่ยครับ
มาถึงเกาะไข่แล้วนะครับ
มาถึงแล้ว
หมึกกระดองครับตัวนี้
รสชาติเป็นไงครับหมึกกระดอง
ย่างอร่อยแต่ว่า สู้หมึกหอมไม่ได้ครับมันจะกรุบๆครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปลองชิมใช่ไหม
ครับ
เออสองตัวแล้วเว้ย
ได้
ตายก็ไม่อดตาย
แบบนี้เขาเรียกหมึกกระดอง เดี๋ยวผมลองเล่นน้ำลึกดู อุ้ยอุ้ยเต็กเล้ง ดูครับโหดมาก
ขาดไหม
ไม่ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ โยนครับเนี่ยโอ้โหดู เฮ้ยขาดแล้ว
ขาด
โอ้โหแสบมาก
ไอ้ห่า ไอ้อะไรเหรอ
โอ้โหแสบมาก <laughs> มันคาบที่สาย
โอ้เก่าแล้ว
เอาแล้วครับ โดนคู่ครับโดนคู่
เก่าใหญ่
เฮ้ยเอาได้เอานี่แหละนี่แหละกินดิบได้แล้วไซส์เนี่ย เดี๋ยวจับภาพนี้ให้ก่อนยื่นมา โอ้รอดดังมากโอเค อ่ะ
เฮ้ยกูว่าเก่าเว้ย
เก่าทั้งคู่ครับสปีชีส์เดียวกันครับ
นี่ครับ
โอเค ยื่นมานะ โอเคครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ
ยื่นเอง ได้อาหารแล้วเว้ย เฮ้ยสีขนตัวใหญ่ด้วย นี่ ใส่ดี
จับภาพนิ่งนะครับ
อาหารกลางวัน
สิกุลครับ สิขนไหม อาถุงร้อน
ตัวขาวป่ะครับ
เอาครับ แต่สายนั้นเลี้ยงไว้ก่อน
ผมตกไปกี่ครั้ง
โดนแล้ว กลางกองแล้ว
โอ้โหแต่ของ ไซส์นี้ ไม่โอเคอ่ะ มีเถียงมีเถียง
มันตึงทุกตัวเลยเว้ย
อะไรนะ เข้าใช่ไหมเนี่ย
ข้าวครับกับข้าว
กับข้าวครับกับข้าว
โอ้โหเอ้ยเกี่ยวหลัก
เฮ้ยได้อยู่ไซส์นั้นอ่ะ
เราก็ว่ามันตึงๆวะ
<laughs> จับได้ครับปลาพวกนี้จับได้เลย
โอ้ไม่กล้าเสี่ยง
ยกเว้นตระกูลเมื่อกี้ครับ
มาครึ่งทางหลุดเฉย
ผมว่าเกี่ยวกันละ ผมว่าเกี่ยวกันละ <laughs> นี่ปลาแบ่งกันเลยที เกี่ยวสองเส้นเลยเดี๋ยว แกะให้หน่อยครับ
กลางคลอง
น่าพอจะพอได้กับข้าวอยู่ตัวนี้ น่าจะพอได้กับข้าวอยู่ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะปลาอะไรวะ โอ้สองตัวอุ้ยลงเลยครับนะน้าเชาลงเลยนี่แหละต้องไซส์นี้ โอเค พอได้สองตัวนี้ปุ๊บ เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยไปก่อน โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
แล้วช่างมัสซาบกิให้เอเดมาร์กหน่อยเดี๋ยว
โดนโอ้โหไซส์เล็ก ไซส์เล็ก ไซส์เล็กครับ ไซส์นี้ไม่เอา
ได้ตกแล้ว ผมถนัดซ้ายนะพี่
ได้เปลี่ยนซ้ายเลย
นี่ไง เนี่ยหมุนซ้าย
ไหน
เฮ้ย ข้างเนี้ย
เปลี่ยนขวา
หมุนขวานี่หมุนขวาหมุนขวางั้นเอานี้เลยเดี๋ยวผมต่อใหม่อ่ะเนี่ยอ่ะ
นะครับ
โอเค หยุดเลยหยุดเลยครับ หยุดเลยปล่อยเลย อย่าเพิ่งหมุนโยกโยกโยกก่อน ปลากินยัง
ความรู้สึกว่ามันดึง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 ขึ้นมา
มีแล้วพี่
มีก็หมุนขึ้นมาเลย
เอาหมุนขึ้นมาเลยนั่นน่ะกินแล้วถ้าอย่างนั้นหมุนหมุนหมุน ใช่ปลาเปล่า
ต่อพี่
ฮะ
ต่อ
โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับเที่ยงตรงเดี๋ยวเราขึ้นไปพักบนเกาะครับไป ย่างปลาย่างหมึกหอมกินกันครับ ได้ปลามานิดหน่อย <laughs> หาปลายากมากหมึกหอมก็ได้แค่2ตัวเองครับไปเดี๋ยวเราขึ้นเกาะกัน
ไปตามไปครับ
โอเคกินแล้วครับ ลมแรงมาก ลองกินแบบจิ้มแล้วก็ไม่จิ้มดู
มีความกรอบมากกว่านะ
ใช่เนี่ยลองกินเนื้อมันจะอร่อยมาก อันวายครับ ตัวเดียวที่ น่าจะออกจากเรื่องครับ ถ้าเด็ดสุดนี่ผมแนะนำชิ้นนี้ครับ
แต่ละประเภทมันก็จะมีความอร่อยต่างกัน
ต้องครับ
ส่วนหอมด้วย
ใช่ หมอที่
ในการ แรก
ใช่ครับ แล้วก็ลองกินเนื้อมัน
อืมอร่อย กรอบกรอบ
นี่ถ้าเราได้เยอะๆนะสักคนละ3 ตัวแน่นอนได้เลย
ใช่
ตัวใหญ่คนละ3 ตัว
ครั้งแรกกับการกินหมึกสดที่แบบตกขึ้นมาใหม่ๆแล้วก็ย่างเลยนะครับต้องบอกรสชาติของแต่ละชนิดวันนี้ได้3 ชนิดมีหมึกหอมกระดองแล้วก็โวยวายนะครับ ส่วนตัวผมชอบหมึกหอมมากกว่านะเพราะว่ามีความกรอบแล้วก็ มีความหอมของเนื้อปลาหมึกชนิดนี้สูงกว่านะครับโดยรวมแล้วผมว่าอร่อยอ่ะ ยิ่งได้มาใหม่ๆแล้วก็ย่างเลยนะผมว่ารสชาติดีกระดองใช่กระดองอร่อยกระดอง
อันนั้น กระดองครับ ไม่มีใครเอาน้ำปลาเลยเหรอ
ก็อร่อยเลยเนาะ
ระวังปิวนะครับ ระวังปิวนะครับ
ชอบแบบจุกๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ใช่มัน ปิวไวด้วย
ลองชิมหน่อยชอบ
ครับก็วันนี้นะครับกับทริปพาน้าก้าวเที่ยวเกาะไข่นะครับ ก็หมดเวลาลงแล้วครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วน้าก้าวมีเวลาครึ่งวันนะครับ ก็
ใช่ วันนี้แวะมาหาน้า99192 <laughs> วันนี้แวะมาสัมผัสบรรยากาศครับผมไม่เคยตกหมึกแล้วก็ย่างสดๆนะวันนี้น้าก้าวแกก็อาสาเป็นไกด์พาเที่ยวครับสนุกมาก แล้วก็วันนี้ถึงจะไม่ได้ผลงานมาก แต่ว่าแค่ได้ลองชิมหมึกหอมหมึกกระดองแล้วก็หมึกวายๆ3ชนิดที่ตกได้แล้วก็ขึ้นเอามาย่างเลยเนี่ย ก็ผมว่ารสชาติมันมีความอร่อยนะครับยิ่งได้กินแบบสดๆอย่างนี้ยิ่งมีความอร่อยเป็นพิเศษนะทีนี้ต้องขอบคุณน้าก้าวมากครับที่พามาสนุกกันนะไว้โอกาสหน้าจะแวะมาใหม่
ก็ <laughs> ใช่โอกาสหน้าถ้าฟ้าลมฟ้าอากาศมันเป็นใจก็เดี๋ยวเชิญนักก้าวแวะมาเที่ยวเกาะไข่ใหม่ครับ
น้าเชาด้วยครับ
น้าเชาด้วยครับเกาะไข่ยินดีต้อนรับนะครับครับตากล้องด้วยครับโอเคถ้าไงก็เจอกับผมใหม่นะครับทริปหน้านะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอบคุณน้าก้าวน้าเชาแล้วก็ตากล้องมากๆนะครับ ที่เป็นเกียรติให้โอกาส แวะมาเที่ยวเกาะไข่กับผมร่วมทริปกับผมนะครับถ้าไงก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย